นี่ได้กระจังหน้าว่ะ อันละเจ็ดพันกับเบรกสี่พันอันนี้ได้หมื่นหนึ่งรอบเนี้ย ฟับ นี่ได้เครื่องอีกแล้ว อืมได้ได้เงินเท่าไหร่
หกแสนหนึ่ง
โอเคนะผมก็กลับสวัสดีเพื่อนๆชาว raycity ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ช่อง Mimo Rc นะครับผมทุกคน วันนี้นะผมมีจุด drop จุดหนึ่งนะครับ มาแนะนำอีกแล้วนะครับ น่าจะออกดีพอประมาณเลยแหละครับ แต่ผมแนะนำนะครับว่าให้วิ่งเป็นสองคนนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูจุดนะครับ อันนี้ตัวลุงลีนะครับผมเมื่อก่อนก่อนมันจะอัพแปดแบบจุดเลื่อนอ่ะมันวิ่งคนเดียวได้นะครับ แถมวิ่งง่ายด้วยนะครับ นี่เห็นปะ จุดเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็มันยัดจุดแดงมา เมื่อก่อนมันไม่มีจุดแดงนะครับผมทุกคน แบบเมื่อก่อนวิ่งไลน์เนี่ยวิ่งง่ายมากนะครับ แล้วก็ วิ่งประมาณสี่สิบวินะครับ ชั่วโมงละ M กว่าความตอนนั้นนะมีทั้งเซตแต่งทั้งเครื่อง drop ดีมาก แล้วก็ทีเนี้ยผมจะมาลองดูว่ามันจะ drop ดีเหมือนเมื่อก่อนไหมนะครับ แต่ผมจะวิ่งเป็นสองคนนะครับ คนหนึ่งวิ่งบนหนึ่งคนวิ่งล่างนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่านะครับผมไป แล้วก็วันนี้ผมมาวิ่งกับน้องเนนนะครับผมเบบี้แครอทนะครับโอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่านะครับรอบที่หนึ่งนะครับผม ตอนนี้เริ่มที่สี่ทุ่มสี่สิบนาทีนะครับ ลองวิ่งกันเลยรอดูรอบแรกมันจะได้อะไรบ้าง อู้รอบนี้ทำไมมันดูจุดมันแย่ๆจังวะ ลองดูว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ฟืบอุ้ยโอ้ โอ้ย คาเบียนเซตเฮดเนี่ยมันท่ออีกโคตรเยอะ อี โอ้ยใครวะ หมดกลางคืนเนี่ยครับมันมันมันแปลกๆนะมัน ดูเหมือนกับว่ามันมีอะไรมาบังไว้อะ มันดูชื่อไม่ก็ติดเห็นปะ วับ เดี๋ยวโค้งแบบคันเทพนี่ไอ้เหี้ยพอบอกคันเทพปุ๊บชนปั๊บ รอบที่หนึ่งจะได้อะไรนะครับรอดู วับ นี่ได้ฝากระโปรงนะครับผมแล้วก็ท่อหนึ่งลูกฝากระโปรงอันนี้เป็นรถของ อะไรหกไม่รู้นะครับ ชิ้นละเจ็ดพันโยนนะเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน ไปรอบที่สอง เดี๋ยวผมจะตัดไปให้ทุกคนดูเลยนะครับเพื่อไม่ช้านะครับ
ได้ฝ้ากระโปรงฉี่หายเหมือนกันเลยเลยครับ
รอบที่สองนะครับ ได้เครื่องมาแล้วว่าหนึ่งลูก เห็นได้อะไรปะ
ได้ได้เครื่องกับเพชรน้ำเงินครับ
ว้าวเอาเรื่องเอาเรื่อง ไปรอบที่สองนะครับ ตอนนี้ถ้ารวมเป็นเงินก็ตัวผมผมได้มาประมาณสามหมื่นแล้วครับวิ่งสองรอบ ยาวไปยาวไป ดูท่าทีนะครับกว่าจะถึงครึ่ง ครึ่งชั่วโมงหรือว่าสามสิบนาทีน่าจะเต็มโกดังก่อน รอบที่สามมาอีกแล้วนะครับผม นี่ได้กระจังหน้าว่ะอันละเจ็ดพันกับเบรกสี่พันอันนี้ได้หมื่นหนึ่งรอบนี้ ไปต่อต่อ รอบที่สี่นะครับผมรอดูว่าได้อะไรบ้างนะครับ นี่ได้เครื่องอีกแล้วเน้นได้อะไรปะ
ได้กระจังหน้าได้ไพลินได้เศษอัญมณีแล้วก็เครื่องครับ
ว้าดอกดีจัดดอกดีว่าการดอกดีกว่าคนอัดคลิปอีก ไปต่อต่อต่อได้เกือบแสนนะเนี่ย สามสี่อย่างเนี่ย มาอีกหนึ่งรอบนะครับ ฟับได้หนึ่งเครื่องว่ะ ฟับ นี่ได้เครื่องอีกแล้ว อุ้ยได้เครื่องอีกแล้วว่ะ ได้เครื่องอีกแล้ว นี่ได้เครื่องอีกแล้ว ฟับพ้นทุกที นี่ได้เครื่องด้วยยางด้วย จะออกอะไรหรือไม่ ฟับ นี่ได้เครื่องด้วยฝากระโปรงด้วยเฮ้ยไม่ใช่ฝากระโปรงนี่หลังคา ฟับ นี่ได้เครื่องนะครับ ได้ไปลิน
เครื่องสามลูกฝากระโปรงไพลิน
ว้าเครื่องสามลูกฝากระโปรงไปลินออกดีจัด มาอีกแล้วหนึ่งรอบนะครับ ได้ไปลินเอ้ย ได้เพชรเฉย อืมได้เครื่องกับกระจังหน้านะครับ นี่ได้เครื่องอีกแล้วนะครับ
อืม
อ่ะช่องเต็มพอดีเลยนะครับ
สองเครื่องหนึ่ง สองเครื่องหนึ่งไพลิน
เดี๋ยวเราต้องเลือกของเพื่อโยนทิ้งก่อนนะครับเพราะว่าช่องเต็มพอดี นี่นะครับทุกคนหลังจากที่ผมวิ่งมาประมาณยี่สิบนาทีนะครับทุกคนตัวนี้ก็ห้าทุ่มพอดีนะครับก็น่าจะยี่สิบนาทีพอดีนะยี่สิบเอ็ดนาทีผมก็ได้เครื่องมาทั้งหมดสิบลูกนะครับผมแล้วก็เซตแต่งอีกห้าชิ้นนะครับผมชิ้นละ เจ็ดพัน นะครับแล้วก็ไพลินหนึ่งกล่องนะครับผมแล้วก็นอกนั้นก็เป็นท่อยางนะครับ เน้นเน้นได้อะไรบ้างครับ
ได้เครื่องมา หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบหกลูกครับ
โอ้ดีอยู่นะเซตแต่งอะ
เลือกเซตแต่งมีสปอยเลอร์หลังสองแล้วก็สเกิร์ตข้างสองฝากระโปรงสี่กระจังหน้าสามครับ
อืมสามสี่แสนได้เลยนั่นน่ะอันนี้ก็ถือว่า drop ดีอยู่นะครับวิ่งกันแค่ยี่สิบนาทีต่อรอบก็วิ่ง ถ้าวิ่งสองคนเนี่ยก็น่าจะประมาณหนึ่งนาทียี่สิบวินะครับไม่เกินหนึ่งนาทีสามสิบวินะครับผมถ้าวิ่งสองคนนะผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปวิ่งสองคนนะครับแนะนำคือวิ่งสองคนเลยคนเดียวไม่แนะนำนะครับเพราะว่ารอบมันจะช้ามากถ้าคนเดียวนะ แล้วก็สายที่สายจอดนะครับวิ่งหนึ่งคนแล้วก็จอดสองสามคนอันนี้ก็ได้ทำได้เหมือนกันนะครับแต่ทุกคนต้องเข้าจุดแดงนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปโยนในช็อปกันดูนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าล้านสามแสนห้าหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบสี่นะครับผมเดี๋ยวเราโยนดูได้เท่าไหร่ ผมโยนไปได้มาสามแสนนะครับทุกคนแล้วก็ไพลินหนึ่งกล่องก็ไพลินหนึ่งกล่องสามหมื่นยางหนึ่งเส้นหมื่นหนึ่งก็ได้ทั้งหมดประมาณสามแสนห้านะครับทุกคนผมได้ประมาณนี้นะครับทุกคนเน้นได้อะไรบ้างครับได้เงินเท่าไหร่
ได้ประมาณหกแสนหนึ่ง
โอ้ผมยี่สิบนาทีผมได้มาสามแสนสี่ สามแสนห้าเบบี้เกลดหรือเนนนะครับได้มาตั้งหกแสนหนึ่งอ่ะโอ้โคตรดีของผม drop ไม่ดีเลยอ่ะทำไมอ่ะลำเอียงปะเนี่ยเซิร์ฟลำเอียงปะเนี่ยนี่นะครับเบบี้แครอท ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะครับก็จะมีจุดฟาร์มจุดหาเงินการแจกเงินก็มีกันให้ดูเรื่อยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมฝากไป add หา Baby Carrot ด้วยนะครับเพื่อได้มีเพื่อนเล่นหรือว่าคนไหนที่อยากจะเข้าขับผมนะครับสามารถติดต่อผมได้เลยหรือว่า Baby Carrot นะครับผม โอเคผมไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบายครับทุกคน